มันก็โหดเกินไปเพื่อน ก็โหดไป แม่เอาตองพกมายิงกูเลยเหรอ ก็เกิน มีคน
Double kill.
ตุยไปดิ เฮ้ย มีคน
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
<laughs> ทะลุไอ้วอ มีคนสับกระบองอยู่แถวนี้ ได้ยินเสียงคนสับกระบอง
Unstoppable.
ก็ว่าอยู่อยู่ไหนวะ
Rampage.
ทำไรกันน่ะ เขาทำอะไรนั่งอยู่ข้างบนทำอะไรวะ มีคนอีก
Killing spree.
สวัสดีครับเพื่อน
Killing spree.
อ้าวตั้งไม่ทันแล้วน้อง ใครวอ
Killing spree. Killing spree.
<laughs> ดูดูดู อ้าวไม่เห็นว่ากดใช้ skill มาแล้วมันตัวมันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โอ้ skill ไม่เจอ skill ไม่มีถ้ามี skill แล้วมึง
Killing spree.
อ้าวตายหัวแตก
Killing spree.
โอ้ตานี้ดีว่ะโดนยิงหลังมาเลย เดี๋ยวตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็หลังหิน อยู่ไหนน้อ เฮ้ย เฮ้ย
Killing spree.
อะไร เกาะหายเบิดเลย
Killing spree.
<laughs> เก็บครึ่งแมปเลย ไม่ไม่ถึง การได้ชั้นเดียวเหรอ <laughs> ระเบิดเก้าลูก มันบอกปีศาจชัดๆมันบอกอย่างเงี้ย